เอพีสองบทสวดจุลชัยยะปะรกรอนนะโมเมพุทธเตชะสาละตาณตะยะธรรมมิกาเตชะปสิทธิปัสสิเดวานาายะปะละเมสุราสิทธิพัมาจักินธาจะกจตุโลกะ คัมภีรักขากาสมุทธฮาพุตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปจิติพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุรัิอุรัีนาทินาทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนมะเมรุราชะพระนรชีชัยยะชัยยะคมภีละสมพีนาเคนทันาคีปิสัจจะ ภูตะกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยะชยสิงคีสุธาทานะมุขชาชยชยวลรณมุขขาตตาชยชยจำปาทินาคะกุละคันโถชยะชยคัจฉะโคนนตุรงสุการะผู้ชงติหะพยะคธีปา ชัยยะชัยยะวรุณะมุขกายตาทิตฐิิตฐะเตนารีปุนะสุทธิโนละดีชัยยะชัยยะสุขะสุขาชีวีชัยยะชัยยะธลณีตะเลสะทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธลณีสันตินสะทาชัยยะชัยยะมังกรัตลัญยาพระวเคชัยยะชัยยะวรุณะยักษ์เคชัยยะชัยยะลักขะเซจุลักภูชัตเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทะทะนาชัยยะชัยยะ ชถาทิลาสัจชัยชยาชยะปัทวิงสัพพังชยาชยะอรหันตาปจเจกับพุทธเสตาวังชยาชยะมะเฮสุโรหะโรหะลินเทวาชยาชยะพัมมาสุลักโขชยาชยะนาโควิลุทธะโกวิลุปะโกจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวัลุโนปิจะอคิวายโยจะปะุนโหกุมาโลทัตตะลัทธะโก อัฏฐลักษมหทิวาสิทธิตาปัสาปัสะอาฏโยอิสิโนสาวกาสภาชยะลโมพระวันตุเตชยะธรรมโมจะต้งโคจะทัศปาโลจะชยะกัมเอเตนะชยะเตเจนะชยะสุดถิพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโหตุเตชยะมังคะลัง ชายโยปิพุทธะสัิริมัตโตะยังมลสัจจปปิมัโตปราชโยอุโคสยามุทธิมันเตปโมทิตาชยะตถทาภะมะคะามะเหสีโนชายโยปิพุทธะสัจิมัตโตะยังมลสัจจปปิมัโตปราชยโยโโคสยามุทธิมันเตปโมทิตาชยตะทาอินทคะนามะเหสีโนชยโยปิพุทธะสัจิมัตโตะยังมล สัจจปาปิมัตโตปะราเชโยภูโคลสัยยมภุทิมันเตปโมทิตาเชยะตถาสุปันนะฆนามะหินสีโนชชโยปิพุ้ทัสสะสิริมัตโตออยังมาลสัจจปาปิมัตโตปะราเชโยภูโคลสัยยมภุทิมันเตปโมทิตาเชยะตถานาคฆนามะหินสีโน ชายโยปิพุทธะสัจลิมัตโตอะยังมาลัจจะปัปิมัตโตปะราชยโยโอโคสยังโพธิมันเตยปะโมทิตาชายะตถาสัพหะมะคะนามะเฮติโนเชยันโตโพธิยามมเลสกัจยานังนันทิวัฒโน เอวันตวันวิชัโยโหหิชัยยะุชัยยมังคะเลอภิรัชิตตะปลายังเกติเสด็จปทหิโมกะเลอภิเเกสัพพะพุทธนาสัพพโตปโมทัตติสุนักตังตุมังคะลังตุปปะตังตุหุติตังสุขโนสุมุตหุโตจะสุยิทธังพัมมะจิลิสุปทักขินังกกยะกัมมังวจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปนิขิเตปทักขินางปทักขินานี่กัตวานะละพันตเติปทักขิน เตหะลัทธสุขิตาวิรุทธาพุทธะศาสนาอโรคาสุขิตาโมทัศหสัพเพหิยติภิกุนันตุโพนโตเยเทวาอัมิงธาเนอธิคตาชิคายุกาตธาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพธาละคันตุสัพพตตานังลกคันตุชินาศานังยากาจิปัตตะทะปัตตะทะนาปัตทะนาเตสังสัพเพปุลิโตมโนละคา จิตตะกาเลปะว่ตสันตุวัตสังวัตสาวะลาหกกาโลกาจุปัตถาวาเตสังนิวาเลนตุจัตสัพพากายาสุขังกิตตะสุขังอารหันตุยะทาระหังบทสวดธรรมะนิยามะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังจะม่ยังพระกวาสาวัตติยังวิหะระติเชตวะเนอนากะเป็นที่กัะอารเมตัดละโพ พักวะพิคูอามันเตติพิกะโวติพะทันเตติเตพิคูพักวะโตปัจจสสูงพะกวาเอตตะเทโวจะอุปทาวาพิกะเวตะทากตานังอนุปทาวาตะทากตานังขีตาวะตาทาตุธรรมะพิตตาธรรมะนิยามะตาตะภีสัมขลานิจักติตังตทะโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอาติกติ เทติปัญญาเบติปัฏฐาเบติวิวรติวิภะชติอุตตาเนกโลติตะเพสังคลานิจติอุปทาวาภิกขเวตถากตานานุปทาวาตถากตานังติตาวาตาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตาตะเพสังคลาทุกคติตังตะถะกตอภิสังขุชะติอภิสมติอภิ สัมพุชิตตวะอภิสมณตวะอธิกติเทเตติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวัลติวิภะชติอุตตานีกโลติตเพสังคาราทุกคติอุปทาวาพิขเวตธาคตานังนุปทาวาตธาคตานัง ตาวะสาธาตุธรรมธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตาตเพธรรมานตตาติตังตถาคตโตตัอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวะอภิสเมนตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐะเปติวิวัลติวิภชะติอุตานีกโลติตเพธรรมานตตาติอิทัมวุจจาภควาอัตตมนาเตภิคูภควโตภาติตังอภินทุนติ บทจดแพทเทกัลตะคาขาถาตีตังนั้นว่าคระเมยยะนับปฏิกันเคออนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ถึงพระวง์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงให้ถ้าตีตังปะฮนันตังอ,อปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธรรม,มานุรุหาเยพูดได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคนแคนเขาคนพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้ อาเชว่ากิจจะมาตับปังโูชัญามรนังตูเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายเม่พรุ่งนี้น้าหินโนสังฆรเตนะมหาเตนะนะมัจจุนาเพราะการแผ่เพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารวิหาริมาตาปิงอหุลตัมตันทิตังตังเวพะเทกะลตุติทันตัวกิจกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อม ข่าวเล่กผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นให้เกดขั้นทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงระรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจจะเวขันะสภีสังาลานิจจาสังคารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิง้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมี แล้วหายไปตเพสังขาราทุกข้าสงขัญคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพยทำไมนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตนไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุหวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสัมยมริตตพังอันตัวอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานงเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะ มันละนังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะควรที่จะสังเวชอัยังกายโยอจิ่งังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปสวิญญาโนขันปัสจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสแล้วที่เสสติจากนอนทับปัทวินซึ่งแผ่นดิน คาลิง้าลางอีกว่าประโดดดังว่าท่อนไม้และท่อนปืนในละทังหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จะว่าแต่สังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนออุปาทวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสตอมไปเป็นธรรมดาอุป คิดแต่ว่านโรุชันติกาเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเต้สังอุปตะโมสุโคของเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งแต่เพศตัต,ตามาลันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่เมลิงสุจมามะลิจเตเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวาหามลิจามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอกขาสังไะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสดวดไม่ตายอย่างกินติ ยังกินจิกุสลกัรมมังตเพหิพระเตหิกตังคุณยังโนอนุโมทันตุจุนันตุพนโตยเทวาสมิงธาเนอภิกตตาธิคายุกาทธาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุตเพหยติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุตเพยติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุตะเพิ สัพเพยัขาสัพเพปตาสุกิตาหุนตูทุกขาปัมมุนจันตูสัพเพออาจาริยุปัจชายสุกิตาหุนตูทุกขาปมุนจันตูสัพเพนักขัตตาสุกิตาหุนตูทุกขาปัมมุนจันตูสัพเพเทวาสุกิตาหุนตูทุกขาปัมมุนจันตูสัพเพสามิจินลังสมิชชนตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นโมโพธิสตัตโตอคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสตัตโตอคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภะคะวาปฏิทานะคาถา ยาเทวตตาสันติวิหาระว่าเตนีรุเลขเลพุทธิขเลตเฮงตเฮงตาธรรมะทานในน้าพระวันตุปูชิตาตเทิงกัลลนเตทวิหารละมันเะเลเทเราจะมัจานวากาจะพิกาโวสาลามิกาธนาปฏิอุปัสการเขามาจะเทสานิเขมาจะอิสลาสปานาปูตาสุกิตาพระวันตุเตชะลาวิชายเปิจารทาสัมภวาสังเซทชาตาอัถาววปปปติกาในยานิกังธรรมะวังปฏิจเตเตสเปปิพุรุกะสักลนตุสังไชยัง สตุจีลังสตังธรรมโมธรรมะทระจะกรุคลาสัมโคมัตุสมะคูวะอัตถายาจัทิตายาจัตเหตุละขตุสัทธรมโมสัพปิธรรมะจะลีโนวุติณสัมปะปุเนยามะธรรมเอริยปะเวทิเตปัสนาหุนตุสัพพปิปานิโนพุทธัสสเนทะสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวกวัตตุพุทธิภาวายะสัตตานังสัมไมทางเนตุเมทะเนงมาตาปิตาจะัลละชามิจังก็ขันติพุต ขุตตะกลงเอวังธรรมเณรลาธโนปะชังลักขันตุสัพพะทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาเะนิทุกขาขับใหปัตตาเจนิพยาทุกข์ัตตาเะนิโสกังกหัตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตตาจะอัมเหหิสัมภะตัมปิยะสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปิติทิยาทานังท้าทันตุสัพพายาสีหลังลักขันตุสัพพะทาภาวนาภิรตตาหุนตุข้าชันตุเทวตาคาตา สุมังคละคาถาขัตุสะพังสุมังคะลังลักขันตุสะพะเทวตาสะพระพุทธานุภาเวนะตุติวันตุนิลันตะลังวันตุสะพังสุมังคะลังลักขันตุสะพะเทวตาสะพระธรรมานุภาเวนะตุติวันตุนิลันตะลังวันตุสะพังสุมังคะลังลักขันตุสะพะเทวตาสะพระสังขานุภาเวนะตุติวันตุนิลันตะลัง สัพเพุทธาพระลตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจเตชะนาละขังพันธมิสัพพตสัพเพุทธาพระลตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนาละขังพันธมิสัพพตสัพเพุทธาพระลตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชะนาละขังพันธมิตรสัพพตสัพเพุทธาพระลตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนาละขังพันธมิตสัพพตสัพเพุทธาพระลปตตาปเจกนัน จะยังพลังอรหันตนันจะเตะชนะารัังพันธมิตรสบสู่สเพพุทธาพระปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะาระคังพันธมิตรสบสู่สเพพุทธาพระลปตตาปเจกันันจะยังพลังงาหันตนันจะเตชนะาระคังพันธมิสบพพระลตตเัพเพุทธาพระลตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะาะคังพันธมิตรสบส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธขยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้มเกลาที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสเด็จสู่สวรรคารัยขออนี้สงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าให้แคล้าข้าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอย,ยากยากจนอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตัต้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดพันลานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายยอดสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่3สิ่งอมิตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ